แตะคันเร่งบ่อยเนี่ยมันจ่ายน้ำมันแล้ว เป็นไงดีขึ้นไหมเบาขึ้นไหม
เบาขึ้นเบาขึ้นครับ
ดีขึ้นแล้วนะ
ดีขึ้นครับ
หายอืดหายตื้อหายดึงแล้วนะ
หายเลยครับ
เบาตามตอนแรกบอกหนักอันนี้ขวามือถึงแล้ว เนี่ยเดี๋ยวดูเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยไม่มีอาการดึงเลย เดี๋ยวจะลืมน้ำหนักรถแล้วเดี๋ยวคนขึ้นมาอีก10 กว่าคนเนี่ย ปกตินั่งจะหนักไปหมด ไอตีวงเข้าซอยแล้ว
นี่ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย
นี่ยังไม่ได้แตะใช่ไหม
ครับ
นะง่ายขึ้นเยอะเลยเห็นเปล่า
<laughs> ครับ
smooth เข้ามาเลยไม่มีดึงแล้วนะ
ไม่มีเลยครับ
เนี่ยปล่อยไหลเข้ามาเลย เข้าเกียร์ถอยเมื่อกี้ที่ออกจากบ้านผมอะเข้าเกียร์ถอยเมื่อกี้ไหลเลยใช่ไหม
ครับไม่ได้แตะคันเร่งเลย
นะ control พวงมาลัยอย่างเดียว
ครับ
เนี่ยมันจะได้ประหยัดน้ำมันเพื่อนๆงงเลยให้มันไปไหนกันวะ <laughs> ไปไล่ควันแล้วก็ไปลองวิ่งกัน ว่าเดี๋ยวต้องขับกลับยะลาเลยนะคะเนี่ยเสร็จแล้วแป๊บเดียว ก็บอกก็ใส่ไปเลยเห็นไหมจะได้ขับกลับบ้านจะได้รู้
จะได้รู้เลย
ได้รู้เลยเนี่ยไหลเลยไม่แตะคันเร่งเลยนะ
ใช่
เนี่ยมันจะได้ไม่เมื่อยเบาเบาเท้าแล้ว เดี๋ยวผิดจากขามาเลยแหละ โอเคแล้วนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ใจดีฝากแนะนำครับ
ครับ
ไปบอกเพื่อนๆที่ยะลาจะได้ประหยัดน้ำมันจะได้หายขัดใจ
ได้ครับ ครับใช่ใช่
โอเคแหละ